ความเข้มขลังของโบสถ์มหาอุดที่กำลังจะถูกสร้างขึ้น เป็นโบสถ์มหาอุดหลังใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ถ้ำที่มีบางสิ่งบางอย่างเฝ้ารอพระคุณเจ้ามาค้นพบ อัศจรรย์กระแสจิตจากการภาวนาทำให้เกิดพื้นที่กว่า 70 ไร่ ที่จะเอาไว้ใช้งานในพระพุทธศาสนา พุทธรูปปางไสยญาติพระโบราณเก่าแก่ที่คนต้องเข้าไปสักการะ ประวัติศาสตร์ทำให้เราค้นหาแม้แต่ถ้ำที่มืดมิด กับพิธีกรรมเก่าแก่และของโบราณถูกเก็บไว้คล้ายจะเป็นความลับ บางสิ่งหายไปตามกาลเวลาตามกิเลสของผู้คน แต่บางสิ่งยังอยู่ไม่สาบสูญ ทั้งหมดนี้อยู่ในอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ ความลึกลับมหัศจรรย์ของวัดป่าพุทธารามในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับ ได้ถูกพิสูจน์และเปิดเผยจากท่านเจ้าวาดหลวงพ่อสุรินทร์รัตนโชโต ที่ตัวท่านเองเป็นพระนักปฏิบัติสายวัดป่ากรรมฐาน เมื่อได้รับภารกิจที่ท่านเองก็มองว่าท้าทายอยู่ไม่น้อย ที่ต้องมาสร้างวัดในพื้นที่ป่าลึกแห่งนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งนั้นนะครับที่ตรงนี้เคยเป็นสำนักสงฆ์มาก่อน ซึ่งในสมัยก่อนนั้นมีแต่แม่ชีพำนักอาศัย ไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้ารูปใดแม้แต่รูปเดียว จนกระทั่งท่านได้รับอาราธนาให้มาอยู่จำพรรษา ท่านก็ตอบรับตกลง และก็ได้บอกกล่าวครูบาอาจารย์ ก็ได้รับของมงคลเป็นใบเบิกทางในการสร้างวัดซึ่งนั่นก็คือตาลปัตร ซึ่งก็มองไม่ออกเลยนะครับว่าตาลปัตรด้ามเดียวนั้นจะนำมาสร้างวัดได้อย่างไร ซึ่งในตอนนั้นนะครับท่านเองก็ยังชอบความวิเวกอยู่ เพราะตัวท่านนั้นเป็นพระนักปฏิบัติที่เอาจริงเอาจังมากครับ หลังจากที่ได้สอบถามจากตัวท่านก็ได้ความว่าก่อนที่จะดำเนินเรื่องถึงการแกะสลักองค์พระพุทธรูป หลวงพ่อท่านได้ไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดีย กลับมาที่วัดเดิมของท่านที่อำเภอจอมบึง ก่อนจะรับคำอาราธนาจากแม่ชีชะอ้อนพัวเจริญ ที่อยากให้หลวงพ่อท่านมาดูแลวัด และท่านเองก็ได้รับคำสั่งจากท่านเจ้าคณะจังหวัด ให้ท่านมาสร้างวัดตรงพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งย้อนกลับไปในตอนนั้น พื้นที่ของที่พักนะครับก็มีเพียงถ้ำและกุฏิหลังเล็กๆน้อยๆและส่วนใหญ่ก็มีแต่แม่ชีอาศัย หลวงพ่อก็เลยรับคำตกลง และท่านก็ได้ไปกราบเรียนครูบาอาจารย์ของท่าน และท่านก็ได้มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ กับตาลปัตรเพียงอันเดียว พร้อมกับได้รับโอวาทจากครูบาอาจารย์ว่า ขอให้ท่านนั้นทำวัดสวดมนต์ภาวนาบิณฑบาตอย่าให้ขาด จึงจะสร้างวัดสำเร็จได้ และท่านก็ได้เล่าเรื่องราวแรกพบกับถ้ำแห่งนี้ไว้ว่าอาตมาจำได้ดีครั้งแรกที่เข้าไปภายในถ้ำพอถึงปากถ้ำก็มีพลังงานแรงดันบางอย่าง วิ่งมาปะทะที่ตัวของท่าน ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกๆที่ได้พบเจอ แต่ท่านก็ไม่ได้มีความกังวลหรือความกลัวแต่อย่างใด ซึ่งในคืนต่อมาก็ฝันเห็นฝูงหมาสีขาวจำนวนมากอยู่เต็มภายในถ้ำจนท่านเองก็ต้องแบกเอาความฝันอันประหลาดนี้กลับไปถามครูบาอาจารย์ของท่าน และก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า ในอนาคตท่านจะมีลูกศิษย์เยอะแยะมากมาย ที่จะเดินทางเข้ามาปฏิบัติยังสถานที่แห่งนี้ ถือว่าความฝันนี้เป็นความฝันที่เป็นมงคลมาก และในอีกคืนหนึ่งหลังจากที่ท่านเองนั้นได้ปฏิบัติธรรม ก็เกิดนิมิตเห็นดวงแก้วดวงใหญ่เท่าโอ่งน้ำลอยเข้ามาในถ้ำและก็หายไปในกำแพงตรงจุดที่ก่อนจะสร้างพระ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นท่านรับรู้ได้ทันทีว่าถ้ำแห่งนี้ไม่ธรรมดา จึงเกิดอยากจะแกะสลักพระพุทธรูปในถ้ำก็เลยนัดช่างฝีมือมาให้ดูบริเวณที่จะแกะองค์พระ ซึ่งช่างแต่ละคนก็ต่างปฏิเสธที่จะรับงาน เพราะดูแล้วน่าจะเป็นงานที่ยากเกินไป ไม่มีใครเขารับทำนอกเสียจากแต่ว่าจะแกะพระจากด้านนอก แล้วนำเข้าไปประดิษฐาน ช่างบางคนก็รับปาก แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เป็นอย่างนี้อยู่หลาย ๆ เจ้า จนกระทั่งเวลาล่วงผ่านไป2 ปี ก็มีบุคคลท่านหนึ่ง ชื่อนายชาญชนะเลืองสัง ซึ่งเป็นผู้มีความสามารถในงานแกะสลักเป็นพิเศษ ที่ได้เดินทางเข้ามาแห่งนี้โดยบังเอิญ เห็นงานของหลวงพ่อท่านที่ตั้งใจจะทำพร้อมกับตนเองนั้นก็อยากจะสร้างผลงานที่ดีที่สุด ในสายงานที่ตนเรียนมา ก็เกิดศรัทธาอาสาจะทำให้เสร็จลุล่วง แรกเริ่มก็ได้ทำการขุดเจาะผนังถ้ำซึ่งเป็นหินปูนเป็นซุ้มสูง 4 เมตร เมื่อขุดเจาะเข้าไปถึงกึ่งกลางก็พบว่าเป็นหินแกรนิต จึงได้ทำการสกัดองค์พระพุทธรูปสูง 3 เมตร 9 เซนติเมตร และด้วยความเพียรอย่างแรงกล้าของนายช่าง ที่ได้แกะสลักพระทั้งวันทั้งคืน จนได้กลายเป็นพุทธมหาคันธราชหรือพระนั่งเมืองแก้วที่สวยงามออกมาในที่สุด ซึ่งก็ได้ใช้ระยะเวลาในผลงานชิ้นเอกชิ้นนี้ถึง 6 ปีเลยทีเดียวครับ และภายในถ้ำแห่งนี้นะครับยังพบพระพุทธรูปปางสายญาติโบราณอีกหนึ่งองค์ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เป็นการสร้างครั้งสมัยที่มีพระเคยมาปฏิบัติยังสถานที่แห่งนี้ ถือเป็นพระพุทธไสยญาติเก่าแก่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และสำคัญเช่นกันครับ องค์พระพุทธมหาปางคันธราชองค์นี้นะครับเป็นพระองค์แรกของประเทศไทย ที่ได้แกะสลักแบบลอยตัว ที่องค์พระเองจะติดกับผนังถ้ำถือเป็นพุทธรูปที่สร้างขึ้นแบบพิเศษเฉพาะ เป็นสมบัติศาสนาอันล้ำค่าของจังหวัดราชบุรีเลยทีเดียวครับ เมื่อเดินทางเข้ามายังถ้ำสติแห่งนี้นะครับ จะพบกับพิธีกรรมพิเศษหนึ่งอย่างนะครับ ที่ต้องได้เข้ามากราบสักการะ ที่ว่ากันว่าไหว้พระนอนลอดพระนั่ง เป็นการลอดใต้องค์พระนั่งเมืองแก้วนะครับ ที่ต้องทำการลอดถึง 3 รอบ แล้วก็อธิษฐานขอพรได้1ข้อ ว่ากันว่านะครับแรงอธิษฐานของเราที่ได้กล่าวไว้ยังพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะสำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็วอีกด้วย
แล้วขึ้นมาขอพรลอดหลังพระบาทพระนั่งเมืองแก้วค่ะ
ผู้คนที่เดินทางเข้ามาแสวงบุญและเข้ามาเพื่อปฏิบัตินะครับ ทางวัดก็จัดการต้อนรับอย่างดี โดยจะมีอาคารศาลาทรงไทยไม้ตาล สถานที่ปฏิบัติ และเป็นที่พักในตัวครับ ที่ถูกสร้างด้วยศิลปะประติมากรรมที่เป็นเอกลักษณ์สวยงาม เป็นอาคารไม้2ชั้น ภายนอกนะครับล้วนเป็นผลงานฝีมือของผลงานช่างที่ได้ตั้งใจสร้างเอาไว้ให้พื้นที่ของวัดแห่งนี้ครับ สถานที่สวยงามที่มาพร้อมกับความสงบทางธรรมชาติ ที่ไม่เคยขาดจากการปฏิบัติภาวนา ซึ่งเป็นสถานที่เหมาะแก่การฝึกสมาธิของเหล่าผู้มีจิตศรัทธาอย่างมากเลยนะครับ ลานกว้างริมเขานะครับเป็นพื้นที่ก่อสร้างที่กำลังสร้างโบสถ์มหาอุดหลังใหญ่แบบโบราณ ซึ่งความตั้งใจของหลวงพ่อท่านนะครับจะสร้างโบสถ์มหาอุดหลังนี้นะครับให้เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นโบสถ์ที่มีความขลังที่จะให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอีกด้วยครับ ดูในที่เป็นจำลองนะครับยังไม่เท่าไหร่นะแต่พออยู่ในสถานที่จริงปุ๊บเนี่ยพาขนลุกเลยนะทุกคนเพราะว่า ใหญ่มาก มีความอลังการมากนะตอนนี้แต่ว่าคือยังเป็นงานหยาบๆอยู่นะยังไม่เสร็จรายละเอียดต่างๆยังต้องทำต่อนะยังต้องสร้างต่อนะแต่ว่า ด้วยความที่แบบเนี่ยความสูงความใหญ่อลังการและนี่เป็นองค์พระนะครับที่องค์ใหญ่มากนะ ที่นี่นะครับเขาเลยจะสร้างเป็นโบสถ์มหาอุดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าใหญ่สุดประเทศไทยก็คือใหญ่ที่สุดในโลกละที่นี่นะครับผมที่วัดถ้ำสติหรือว่าวัดถ้ำพุทธารามวัดป่าพุทธารามแห่งนี้นะครับ ว้าวสุดยอดอลังการมากพี่น้องนี่ก็คือส่วนหนึ่งของด้านหน้าพระอุโบสถนะครับก็จะเห็นเป็นมีนั่งร้านนะฮะ สูงมากนะครับผมจากจุดที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือมองขึ้นไปนี่คือ ยอดหลังคานะครับสูงมากนะครับผม และอย่างนะฮะที่แห่งนี้นะครับผมก็จะเป็นพื้นที่ที่ บุคลากรนะครับพระภิกษุสามเณรนะครับแล้วก็ศรัทธาชนของคนในพื้นที่นะครับผมก็มาร่วมกันสร้างนะครับผม โบสถ์มหาอุดหลังนี้นะครับมีความพิเศษเฉพาะมากๆด้วยนะครับผมนอกจากจะเป็นโบสถ์ที่จะไว้ใช้ในงานทางพระศาสนานะครับยังเป็นโบสถ์ของชาวบ้านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนำโบสถ์อิฐหินดินทรายมาถวายและยังออกแรงช่วยกันสร้างนะครับในส่วนที่สามารถจะพอทำได้นอกเหนือจากแรงคนที่เป็นเครื่องจักรหรือรถยกแล้วนะครับหลวงพ่อท่านเองนะครับก็อยากให้โบสถ์หลังนี้ได้ไปประทับอยู่ในใจของผู้สร้างทุกคนอีกด้วยครับนับเป็นปัญญาบารมีของท่านเจ้าอาวาสนะฮะที่มองเห็นโอกาสและให้ทุกคนนะครับได้มีส่วนร่วมกันสร้างและสถาปนาพระอุโบสถมหาอุดหลังนี้จริงๆครับ ท่านผู้มีบุญท่านใดนะครับอยากได้ส่วนร่วมบุญนะครับเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของโบสถ์มหาอุดหลังนี้นะครับสามารถเดินทางเข้าไปยังที่วัดได้ทุกวันเลยนะครับ วัดป่าพุทธารามนะครับ อยู่ที่โพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ ผมเป็นสถานที่ที่มีความน่าสนใจนะครับ ท่านใดจะเดินทางมานะครับมาทำบุญมาเสริมสิริมงคลนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เพราะว่าสถานที่นี้นะครับบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับ ในเรื่องของ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ผม ตั้งแต่พระที่ถูกแกะสลักนะครับ ในถ้ำ นะครับ จากหินแกรนิตนะครับ ผมเรื่องราวการแกะนั้นก่อนจะมาไปแกะเป็นองค์พระนั้นก็ มีเหตุการณ์ที่อัศจรรย์เกิดขึ้นกับ ตัวพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเองนะครับตอนที่ท่านมาสร้างวัดแรกๆนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีอะไรนะครับ ท่านก็เหมือนได้ นิมิตนะครับ ผมเห็น มีดวงแก้วนะครับ ดวงใหญ่นะครับ ผมได้ลอยหายเข้าไปในถ้ำนั้น แล้วก็ อยู่บริเวณภายในถ้ำนั้นนะฮะท่านบอกว่าตอนท่านเข้าไปแรกๆนะครับ ผมเหมือนกับ มีพลังงานบางอย่างนะครับ อยู่ข้างใน ท่านก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะสร้างองค์พระขึ้นมานะครับ โดยได้แปะเป็นรูปปางคันธราชนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะครับที่หลวงพ่อท่านได้แกะสลัก นะครับ เมตตาทำพระให้ได้สาธุชนมีโอกาสได้กราบไหว้บูชานะครับ ตรงนี้เพราะที่นี่นะครับเป็นวัดประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ก็จะมีผู้มีจิตศรัทธานะเข้ามาช่วยงานวัด อุทิศตนใช้คำว่าอุทิศตนนะฮะดูแลวัดดูแลพระศาสนาช่วยงานหลวงพ่อ แล้ววันนี้ได้ยินเสียงประกาศนะครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่มีงานประจำปีของทางวัดนะฮะทุกคน วัดป่าพุทธารามนะครับ เป็นวัดปฏิบัติกรรมฐานที่กำลังเติบโตตามสายธรรมโดยแท้ โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุรินทร์รัตนโชโต ที่ท่านจะเน้นย้ำเรื่องการปฏิบัติ เพราะที่อย่างนี้นะครับมีบุคลากรไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์ชี และเจ้าหน้าที่วัดที่มากขึ้นแล้วนะครับ ท่านก็ยังจะตอกย้ำและไม่เคยดูเบาในงานทางภาวนาปฏิบัติเลยแม้แต่น้อยครับ จึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมผู้คนที่มาปฏิบัติอยู่ช่วยงานวัด ต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยความอดทน เพราะพวกเขาเหล่านั้นนะครับ พร้อมที่จะเป็นแสงสว่างให้แก่ผู้คนที่เดินทางเข้ามาแสวงบุญ และมาหาที่พึ่งทางใจนั่นเองครับ ความลึกลับของถ้ำมรกตนะครับที่อยู่ภายในวัดเขาข้างจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ ว่ากันไว้ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเคยมาพักค้างและได้มาปฏิบัติธรรมครับอีกหนึ่งความแปลกประหลาดของถ้ำนะครับที่ถูกเรียกกันว่าถ้ำมรกตนั้นเพราะความที่สีของตัวถ้ำนะครับมีสีน้ำเงินบางครั้งก็มีสีเขียวเข้มคล้ายมรกตครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแก่ผู้พบเห็นและก็เป็นที่มาของชื่อว่าถ้ำมรกตแห่งนี้นั่นเองครับ
ก็วางเหรียญเล็กไว้ซ้ายมือเหรียญใหญ่ไว้ขวามือประคองลูกแก้วยื่นหน้าผากห่าง1 นิ้ว อธิษฐานทรัพย์ของข้าได้มาโดยบริสุทธิ์ตกหายไปในอดีตและปัจจุบันขอกบเรียกทรัพย์นั้นคืนเพื่อใช้ในครอบครัวและทำนุบำรุงศาสนาแล้วก็เปลี่ยนเหรียญจากปากกบเก็บไว้เหรียญใหม่แทนที่เนี่ยครับผม คือเขาจะมีเหรียญอันนี้เหรียญเล็ก อันนี้เหรียญใหญ่ ก็คือเหมือนกับว่าใครที่เดินทางมานะครับเราจะมาให้กบเรียกทรัพย์นะก็ เอาถุงแก้วนี่นะครับมีส่วนประกอบในการทำพิธีกรรม ก็จะเอาเหรียญทั้งสองนะครับถือไว้ในมือแล้วก็เอาเหรียญที่เขาคาบเนี่ยเอากลับนะครับแล้วก็เหรียญใหม่ของเรานะมาแทนที่ ใช้สองมือประคองเจดีย์ห่าง1 นิ้วถึงเจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าบอกชื่อทั้งที่มีชีวิตอยู่เป็นคนเป็นหรือเป็นสัตว์ที่ดับสูญจิตวิญญาณหรือเทพเทวดาหากข้าพเจ้าล่วงเกินต่อท่านด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมและเจดีย์ทุเลากรรมทรงฤทธิ์นี้ช่วยบรรเทากรรมหนักให้เบากรรมเบาให้มลายหายไป เป็นโหสิกรรมด้วยเทินนี่ก็เป็นพิธีกรรมอีกหนึ่งอย่างนะครับผมซึ่งเป็นลักษณะพิเศษเป็นพระเจดีย์นะครับ
ก่อนลงไปยังกลางโถงถ้ำนะครับจะพบกับรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะครับทรงอิริยาบถทรงพระกรรมฐานครับ
พระพุทธสุวรรณปรเมศนะครับ เมตตาด้านอภัยบาปผ่อนหนักให้เป็นเบาใช้นิ้วชี้ของตน แตะลงที่ตรงวัฏจักร นะครับใจกลางฝ่าพระหัตถ์เชื่อมโยงถึงพระยูไรเพศหญิงใช้นิ้วชี้ซ้ายแตะที่พระหัตถ์ซ้ายเพศชายนิ้วชี้ขวาแตะที่พระหัตถ์ขวา
ช่องแสงสว่างแห่งนี้นะครับเรียกว่าช่องสุริยันจันทราเป็นช่องพิเศษที่ไม่เคยมืดมิดจากแสงพระอาทิตย์และแสงพระจันทร์ครับ
พระนาคปกนะครับพระพุทธบวรมหาเดชศิริน ทางนี้เมตตาด้านสุขภาพให้ใช้นิ้วชี้กดลงไปบนหินดอกบัว ที่พระบาทของพระพุทธรูปนะฮะอธิษฐานจิตขอพุทธคุณช่วยลดบรรเทาความเจ็บป่วยหรือขอท่านช่วยคนเจ็บป่วยให้บรรเทาปลอดภัย ที่ฝ่าพระบาทของท่านนะครับ เป็นรูปดอกบัวนะ โอเค เขาบอกว่าให้ใช้นิ้วชี้กดไปที่หินดอกบัว ว่าในถ้ำนี้มีอะไรมากมายนะครับผมมีทั้งพุทธรูปมีทั้ง สัญลักษณ์อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็มีวิธีการนะครับพิธีกรรมที่พิเศษนะครับผมซึ่งไม่ค่อยเห็นคือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะที่จะมีรายละเอียดแล้วอธิบายเรื่องราวการวิธีการต่างๆที่ทำแล้วอานิสงส์นั้นเป็นอย่างไรที่นี่มีเยอะมากนะครับผมในถ้ำนี้นะฮะ อันนี้ปู่ฤาษีนะครับอันนี้ก็คือพระพุทธมหามงคล พระกฤษดามหามงคลเมตตาด้านพุทธนิมิตปาฏิหาริย์ท่านที่มีความทุกข์ให้เล่าเรื่องทุกข์ตรงหูข้างซ้ายขององค์พระนะครับท่านจะช่วยแบ่งเบาทุกข์นะครับให้ทุเลาลงนะครับผมน่าจะเป็นจุดที่ทุกคนน่าจะอาจจะยังไม่เคยเดินทางเข้ามานะครับก็ ลองพิจารณาดูนะ สถานที่แห่งนี้นะครับยังมีเรื่องน่าสนใจอีกมากมายนะครับท่านใดอยากมาสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณสามารถเดินทางมาได้ที่วัดเขาข้างตำบลนางแก้วอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ